จ๋า
จ๋า
ล่าสุดมีคนบอกว่าเราอ่ะผอมลงไป5 กิโล
มาจริงๆมาจริง
เหรอ
ล่าสุด
ไม่ถึงนะไม่ถึงมากเลย
กี่โล4 โลขึ้น
ไม่ถึงก็2-3 โลประมาณนี้ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่เต๋อทำไมถึงแบบลดน้ำหนัก
มันไม่ได้ลดน้ำหนักมันเล่นมันเหมือนเล่นละครบู๊อะ
อ่า
แล้วมันก็แบบเหมือนมันกลายเป็น burn เยอะมากครับแต่ละวันแล้วก็อยู่ๆน้ำหนักมันก็ลงไปเองก็กินเยอะนะกินเท่าเดิมอะฮะแต่ว่าน้ำหนักลง
ค่ะ เออ หลายคนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเราติดแฟนหรือเปล่าแฟนลดเราก็ต้องลดแบบเนี้ย
ไม่ใช่ถ้าติดจริงก็ต้องเอาน้ำหนักเพิ่มเนี่ยว่าพากันไปกินใช่ไหมใช่ไหมก็พาชวนกันไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เขาชอบพาเราไปกิน
แสดงว่าใหม่กินเยอะเหรอคะหรือ
ฮะก็ โอ้เชื่อมโยงกันแล้วใช่ไหมตอนนี้ ก็เขาก็กินนะครับเขาก็กินเยอะนะจริงๆแล้วครับ
หรือว่าแฟนยื่นใบสั่งคะให้ออกกำลังกายให้ฟิตหุ่นอะไรประมาณนี้
เออ
ไม่เล่นละครนะเล่นละครมันออกกำลังกายไป
เออ
เลยเราสังเกตว่าพอเราผอมลงหน้าเราก็เปลี่ยนไปตอบไปด้วย
เอง ครับหน้าก็จะแบบลดลงนิดนึงตอบครับจริงๆผมอยากให้มันขึ้นอีกสักนิดนึงนะอยากให้ขึ้นสักหน่อย
เออ เรา กังวลไหมเพราะว่าหน้าเราตอบมันจะไม่ continue ในละครอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านไปก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับถ้าไม่ continue เขาคงบอกมาแล้วล่ะครับ
อ่า
แต่ว่าผมก็พยายามกินนะพยายามกินเยอะมากครับ
จริงๆพอมันลดลงไปเราชอบไหมเราชอบที่เราแบบผอมแบบนี้ไหมหรือว่า
อยากขึ้นนิดนึง
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้ผอมไปหน่อยนึงอยากขึ้นสัก2 โลอะไรครับครับ
จริงๆคนรอบตัวทักไหมพี่เต๋อเพราะว่ามองอย่างเงี้ยก็ดูว่าออกว่าแบบผอมลงอะไรแบบเนี้ย
คนทักเยอะเหมือนกันครับ
คนเลย
ครับ
พอ
มองว่าเป็นแบบคู่รักสาย healthy ใช่ไหมพี่เต๋อ
ช่วยกันออกกำลังกายเลยผอมละ
ก็มีการออกกำลังกายกันบ้างครับผมก็เพื่อสุขภาพที่ดี
อ่า
เออพอคนทักเยอะว่าผอมนี่คือใหม่จะต้องบำรุงให้เป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม เขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าเราก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บำรุงตัวเองด้วยแล้วผมก็บำรุงตัวเองดูแลตัวเองกันให้ดี
ก็ถือว่าดูแลกันและกันไป
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
เออไงก็
อ่ะพี่เต๋อล่าสุดคบแฟนเดย์4
ครับ
ปี
ใช่ครับ
ปังมาก
ครับ
อะไรนะ
แฟนเดย์
<laughs> อะไรอยู่ๆปังอะไรแรงขนาดนี้ฮะอ๋อฮะ
มันปังมันปังโอ้โห4 ปีแล้ว
ครับ
คนยังแบบดูกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับที่คนเหมือนยังจำบทบาทนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราเล่นด้วยกันกับน้องมิวกับอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบจะคนจะชอบไหมมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบแปลกมากในตอนนั้นอะไรเงี้ย
เออเหมือนคนแบบก็ชอบเนาะติดตาที่แบบ
ครับ
รูปเราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป็นแบบเหมือนแบบมีความแบบหัวฟูหัวฟูหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ผ่านมา10 ปีนางเอกเขาก็แต่งงานไปแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะเป็นพระเอก
เออ
อุ้ย
ทั้งหมดที่เกิดมาคือ
เข้าเรื่องนี้
มาสู่อันนี้ใช่ไหม
เอาเรื่องนี้
เรื่องนี้
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะครับ ครับก็ทำงานไปก่อนนะสนุกกับการทำงาน
มันพร้อมหรือยังล่ะพี่เต๋อแฟนก็ไม่เรียกสักทีแต่งงานไปเลยไหมคะ
อ๋อยังก่อนฮะค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้ไปดีกว่า
แต่รถ
ล่าสุดน้องเขาก็ทำร้านใหม่
ใหม่เนาะ
ครับเพราะ
วันนั้นยังไปชมอยู่เลยว่าสวยมากค่ะ
ใช่ฮะ
คนสวยมากค่ะ
<laughs> คือมันเป็นมุมใหม่ของที่ร้านเขาฮะแล้วมุมนั้นก็คือสวยมากจริงๆแล้วยิ่งได้เขามาอยู่ในเฟรมมันยิ่งสวยไปกันใหญ่อะไรเงี้ย
คือวิวสวยหรือคนสวยอะคะ
เซตนี้เราว่าเซตนี้เซ็กซี่
กินกันไม่ลงกันได้ทั้งคู่เลยครับสวยทั้งคู่ครับ
พี่เต๋อว่าเซตนี้เซ็กซี่ไปไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับอะไรที่เขามั่นใจผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
จริงๆเราเคยมีห้ามไหมกับการถ่ายรูปของเขาว่าแบบเฮ้ยมัน เยอะไปหรือเปล่าแบบเนี้ย
ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับครับผมรู้สึกว่าเขารู้ limit ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
หลายๆคู่เขาจะแบบว่าอยากเก็บไว้ดูคนเดียวอะไรแบบเนี้ย
เดียวอะไรเงี้ยเปิดเยอะก็แบบห่วงอะไรเงี้ย
อ๋อครับ อ๋อไม่ห่วงเลยครับก็ค่อนข้างสบายใจกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
อย่างพี่เต๋อมีสแกนไหมคะ เวลาใหม่ลงรูปเขามีแบบส่งให้ดูไหมคะว่าแบบเออเขาจะลงรูปนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับบางทีเวลาผมต้องเซ็นสำเนาบัตรประชาชนใช้สแกนเอาเหมือนกัน มันคือต้องสแกนแล้วก็ส่งไปอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเขาก็คิดเหมือนกันว่ามันแบบ
อ่า
ไม่ค่อยน่าลงเท่าไหร่ทำไมถึงให้พี่เต๋อสแกน
แล้วสำเนาบัตรประชาชนน่ะเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมายเรื่องเอกสารทางกฎหมาย
รูป
ครับอ๋อรูป
รูปหมายถึงว่าน้องจะลงอะไรอย่างเงี้ย
ช่วย ดูไหมช่วยดูไหมช่วยตรวจความเรียบร้อย
อ๋อ คือรูปอ่ะเขาจะมีรูปที่เขาชอบอยู่แล้วครับแต่เขาจะถามผมเป็นแบบเหมือนแบบ
ถามเป็นวิธี
อยากรู้ว่าผมชอบไหมรูปไหนแล้วส่วนใหญ่ก็แบบชอบตรงกันเลยเขาก็จะแบบ happy อะไรเงี้ย
พี่เต๋อจะช่วยน้องโปรโมทไหมคะ
โปรโมทร้านเหรอครับอ๋อแน่นอนครับครับต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ไปที่ร้านบ่อยไหมคะแบบไปดูอะไรบ่อย
บ้างครับไม่ได้บ่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราก็งานเยอะเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube Dara Daily Official กันไว้นะคะ